เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้น
ชัยถึงแพ้เป็นสเกมพวกเราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก
GaoGame มาจะล้ม
สวัสดีครับผมมาพบกับเกม My Hero Ultra Impact กันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ตัว The Movie เข้ามาสดๆร้อนๆไม่กี่วันนี้เองนะฮะแล้วเมื่อวานบ่ายโมงนะฮะก็มีตัวละครตัวใหม่แล้วก็การ์ดใหม่เข้ามาอีกแล้วครับผมตัวละครที่เข้ามานั่นก็คือตัวนี้เลยครับผม Todoroki Shoto นะฮะร่าง Ice and Fire ครับผมหรือว่าน้ำแข็งและไฟนั่นเองครับผมโอ้เข้ามาอีกแล้วโชโตโอ้โหสรุปนายเป็นพระเอกหรือเปล่าครับผม ร่างนี้ก็ผมเป็นร่างสีแดงนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรฮะ memory ครับผมความทรงจำครับผมเข้ามาอีกหนึ่งอันนะครับผมความทรงจำที่เข้ามาใหม่พร้อมกับตัวโชโตะนะฮะก็คือ Sing of New Burning นั่นเองครับผม แล้วตอนนี้ฮะผมก็สุ่มได้ทั้งตัวละครแล้วก็การ์ด memory เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ skill ของโชโตร่างสีแดงครับผมแล้วก็ memory ใหม่ที่ต้องใส่ให้กับเขาครับผมไปดูกันได้เลยครับผม let's go ครับ โอเคครับผมมาเริ่มที่ตัวละครกันก่อนได้เลยครับผมกับตัวละครอย่าง Todoroki Shoto ร่างสีแดงนั่นเองครับผมมาดู skill ulti หรือ Plus Ultra ของโทโดโรกิกันก่อนนะฮะ Plus Ultra ของโทโดโรกิเนี่ยจะทำ damage 550% ต่อศัตรูตัวเดียวนะครับผมหากศัตรูโดนน้ำแข็งกัดฮะจะลดพลังป้องกันของศัตรูลง 20% เป็นเวลา 3 turn ครับผมและหากศัตรูโดนเผาไหม้จะเพิ่มพลังทักษะให้กับตัวเอง 30% 3 turn เช่นเดียวกันนะครับผมโอ้ย ulti นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมทำ damage ฮะแล้วยัง buff ให้กับตัวเองครับผมแล้วก็ nerf คู่ต่อสู้ได้ด้วยนะครับผมมาดูที่ skill ที่1ครับผม skill 1จะเป็นการโจมตีหมู่นะครับปล่อยน้ำแข็งออกไปโจมตีโดนทุกตัวนะฮะทำ damage 175% ใส่ศัตรูทั้งหมดนะฮะมีโอกาสต่ำนะครับผมที่จะทำให้ศัตรูโดนน้ำแข็งกัดนะฮะและเพิ่ม Plus Ultra ให้กับตัวเอง 20% ครับผมถ้าโดนน้ำแข็งกัดนะครับผมแล้วก็ skill ที่2ครับผมจะเป็นการฮะปล่อยทั้งไฟแล้วก็น้ำแข็งครับผมใส่ศัตรูตัวเดียวนะฮะจะทำ damage 300% โอ้โหเยอะเหมือนกันนะฮะต่อศัตรูตัวเดียวครับผมมีโอกาสปานกลางครับผมที่จะทำให้ศัตรูโดนน้ำแข็งกัดและโดนเผาไหม้ครับผม เป็นจำนวน3 turn นะครับผมถ้าโดนน้ำแข็งกัดและโดนเผาไหม้นะฮะแล้วก็มาดู auto skill ครับผมเป็น auto skill หมู่นะฮะจะลดความเร็วของศัตรูลง 15% นะจำนวน3 turn ครับผมเมื่อเริ่มต้น wave นั่นเองครับผมก็คือต่อสู้มาปุ๊บ skill auto นี่ทำงานทันทีประมาณนั้นนะครับผมและยังเพิ่มพลังทักษะของตัวละครอีก 30% ฮะเมื่อ HP ของตัวละครมากกว่า 50% นั่นเองครับผมหมายความว่าถ้าพลัง HP ของตัวเองเนี่ยหรือว่าตัวของโชโตะเนี่ยมากกว่าครึ่งฮะมันจะเพิ่มพลังทักษะให้กับตัวเอง 30% นะครับผม skill คร่าวๆก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการ์ดใหม่กันต่อได้เลยครับผม let's go ครับมาดู memory กันต่อนะครับผมเป็น mem ที่มาคู่กับโชโตะร่างสีแดงอย่างแท้จริงเลยนะครับผม mem อันนี้นะครับผมเป็น mem UR เรียกว่า Sing of a New Burning นะฮะชื่อของ mem นะครับผมเมมอันนี้จะเพิ่มอัตรา critical ให้ตัวละครที่สวมใส่ 30% เลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหถือว่าเยอะนะฮะเกือบครึ่งหนึ่งเลยครับผมและยังเพิ่ม HP อีก 20% หากในทีมมีฮีโร่ครับผมมีโปรฮีโร่นั่นเองนะครับผมเท่ากับว่าการ์ดอันนี้สวมใส่เพื่อเพิ่มอัตรา critical แล้วก็เพิ่ม HP อีก 20% หากในทีมมีฮีโร่นั่นเองนะครับผมมันไปอิงตามนะฮะอิงตามอนิเมะนะฮะใน The Movie นั่นเองครับผมไปลองดูนะครับผมไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวผมจะลองให้โชโตะของเราใส่ memory อันนี้ฮะแล้วก็ลงด่านดูครับผมว่ามันจะส่งผลอะไรยังไงแล้วก็รีวิว skill ไปในตัวได้ครับผมไปดูนะฮะการต่อสู้ในด่านได้เลยครับผม let's go ครับ โอเคครับผมมาดูการเลือกตัวกันก่อนนะฮะทีมผมก็จะมีโชโต UR สีแดงนะฮะมีเอเดว่า SR สีแดงแล้วก็อูรารากะ SR สีเขียวครับผมเพื่อให้ mem ที่ใส่ให้กับฮะโชโตมันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดฮะในทีมจึงจะเป็นต้องมีนะฮะโปรฮีโร่อยู่หนึ่งตัวครับผมการ์ดใบนี้นะฮะจะส่งผลนะฮะให้ตัวละครนะฮะมีอัตรา critical เพิ่มขึ้น 30% แล้วก็มี HP เพิ่มขึ้นอีก 20% หากในทีมมีโปรฮีโร่นั่นเองครับผมเริ่มต้นที่ wave แรกได้เลยครับผมมาดูว่าจะใช้ skill อะไรฮะเลือกใช้ skill โจมตีน้ำแข็งหมู่เลยครับผมเพื่อที่จะทดสอบว่าจะโดนนะฮะให้ศัตรูเนี่ยโดนน้ำแข็งกัดได้สักกี่ตัวครับผมอุ้ย2ตัวนะ2ใน3ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ดูกันต่อโจมตีแล้วอุ้ย critical ขึ้นเลยนะฮะโอ้ถือว่าโอเคเลยนะฮะ 30% ครับผมเท่ากับ1ใน3ที่จะเกิดขึ้นเลยนะฮะมาดูฮะ turn ที่2กันต่อนะครับผม turn นี้นะฮะขอโจมตีธรรมดาไปก่อนฮะนี่ฮะติด critical อีกแล้วครับผมอุ้ย 30% นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมแม่อีกนิดเดียวฮะ โจมตีธรรมดาฮะแต่โดนนะฮะสวนมาก่อนเลยฮะ ตอนนี้ไม่ติด critical นะฮะมาดูที่ wave 2กันต่อครับผม ผมจะเก็บ skill อันที่2ของโชโตะไว้นะครับผมเพื่อไปทดสอบกับ wave สุดท้ายนะครับผมตอนนี้นะฮะ จะใช้ไหนใช้นะฮะ skill หมู่ของเอเนเวอร์ไปก่อนเลยฮะเป็นการปล่อยลูกไฟนะฮะแล้วก็ใช้พลัส ultra ของโมโมไปครับผม นี่ฮะปล่อยปืนใหญ่ไปสิคะ นี่เป็นตุ๊กตาออกมาฮะแล้วก็อัตลักษณ์ของฉันนะฮะเสกของมาเลยฮะบุ๊บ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 แน่นอนนี่ฮะอุ้ย3,700แล้วก็เพิ่มเกรด plus ultra นะฮะเราจะได้ดู plus ultra ของโชโตะไวๆนะฮะแล้วก็เป็นท่า burn ของ เอเนเวอร์แล้วก็ติดสถานะเผาไหม้ด้วยนะครับผมนี่ฮะดูที่ตัวละครฝั่งตรงข้ามฮะมีลูกไฟอยู่ด้วยนะครับผม แล้วก็ใช้ skill ฮะของนะครับโอลาละกะไปก่อนชกไปฮะจะได้ไปเริ่ม wave 3 wave สุดท้ายกันนะครับผมแล้วก็ wave 3บอสนะครับผมโอ้โหเป็นนอมูนะฮะ ตัวน่าเกลียดเลยนะฮะ <laughs> แล้วมาดูนะฮะบอสตัวสุดท้ายครับผม wave 3สุดท้ายแล้วนะฮะ แบ่งกล้ามมาเลยฮะขอใช้นะฮะ skill ไฟน้ำแข็งไปก่อนเลยครับผมจะได้ทดสอบว่าจะติด การโดนน้ำแข็งกัดหรือว่าเป็นการเผาไหม้ครับผมมีโอกาสที่จะโดนนะฮะบึ้มหุยเป็นการเผาไหม้แทนนะครับผม ฝั่งข้ามโดนเผาไหม้ของโชโตะไปแล้วนะครับผมแล้วก็ตามด้วยนะฮะบัตเพลิงครับผมหุยลดความเร็วของคู่ต่อสู้ลงด้วยฮะแล้วก็ตามด้วยการโจมตีปกติครับผมหุยนะมีเด้งเลือดด้วยนะครับผมฝั่งตรงข้ามนะฮะแล้วก็ มาแล้วฮะพัสอัลต้านะครับผมของโชโตะร่างสีแดงครับผม โดนสวนมาก่อน 2,000 ฮะแล้วก็พัสอัลต้าโชโตะนะฮะ สไลด์น้ำแข็งไปแล้วก็ชกน้ำแข็งหนึ่งทีแล้วก็แช่แข็งครับผมแล้วก็ชกน้ำแข็งชกไฟชกน้ำแข็งแล้วก็ปล่อยไฟอีกทีนึงโอ้โหอย่างเท่เหมือนกันนะ 6,000 กว่า critical อย่างแรงครับผม ตายเลยนะฮะโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยฮะตัวละครกับการ์ดใหม่ของเขาครับผม Todoroki Shoto นะฮะร่างสีแดงกับครับผมการ์ดใหม่ของเขาฮะ Sing of a New Burning นั่นเองครับผมมาสรุปนะฮะว่าสมควรหรือว่า เหมาะสมที่จะสุ่มหรือจะเอาไหมกับโชโตะร่างนี้นะครับผมมองว่านะฮะยังไม่ครับผมยังไม่ที่จะ ต้องการสักเท่าไหร่นะครับผมมองว่านะครับผมมันด้อยกว่าโชโตะร่าง The Movie นะครับผมไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะที่จะเอาเพชรมาสุ่มผมว่าเอาเพชรไปสุ่มนะฮะตัวละครอย่างโชโตะนะฮะร่าง Movie ดีกว่าครับผม ตัว The Movie เนี่ยมันมีทั้ง damage แล้วก็มี buff เพื่อนที่แบบโหเยอะมากๆแล้วนะแต่ตัวละครอย่างโชโตะร่างสีแดงเนี่ยผมมองว่ามันไม่สุดนะครับผมจะไปทางใดทางหนึ่งนะจะ damage ก็ไม่ damage จะ buff เพื่อนก็ไม่ buff เพื่อนจะ buff ตัวเองก็ไม่ buff ตัวเองไงไม่รู้ฮะแต่ว่านะฮะการ์ดถือว่าใช้ได้แล้วครับผมแต่ตัวละครอย่างโชโตะร่างสีแดงเนี่ยแนะนำให้เอาเพชรไปสุ่มร่าง The Movie ดีกว่าครับผมดีกว่าเยอะเลยฮะตัวนี้นะฮะไม่ผ่านสักเท่าไหร่นะฮะไม่คุ้มที่จะสุ่มเลยนะครับผม ท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมการพามาดูรีวิวนะฮะ Todoroki Shoto ร่างสีแดงครับผมอย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ